นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่สาม
ได้สามโตบาดเดียว กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องสปูเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สปูก็ได้ออกนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกมาหากินอีกแล้วเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตึกแห่มื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้ให้แม่สปูสอนสวิงเนาะบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สปูก็สิมาตึกแห่ จักสิได้บ่ได้เนาะน้องน้อยๆอาเจาะอาแจะอันนี้แหละเนาะ ปลากระบอนอยู่ สปูสิอยู่เทิงโคกเนาะหว่านแหลงไปแล้วก็สิให้เพิ่นงมเนาะสปูย่านปิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าหว่านอยู่บ่อนนั่นอะเตรียมเลยบัดนี้ มาลุ้นกันเลยว่าสิได้ปลาหรือได้ปิงเนาะ ตึกเองเลยมัน ตึกอยู่บ่แห อวบอันนี้ลงบ่
พวกคนแล้วทำเงินหากัน
งมบัดนี้ ย่านปีงพร้อมเนาะ หนังข่าวอยู่ตั้งโคกอยู่แล้ว กิ๊กตีนแหกันน่ะกิ๊กทางก่อน
ที่ดูบอล
กิ๊กที่ไหน ให้แม่งมแห
ก็บุคืนเลย
ก็มันยังบ่คือ ตึกให้ข้าง บ่มีบ้าง อ้าวหัว
มัน คืออื่นคือโขกไปซ้ำมันคือพ่อนะ ไว้นะ
ไว้ คือปลากระเดือกหน่อยตัวหนึ่ง
ที่ห้องก็จะเสียไม่พอ
ไก่กับหลังมาเลยนะ น้ำในมือเขากำลังดีนี่
ลงกัน
นี่ในปลากระเดือกหน่อยตัวนี้
อ่าก็เป็นสุข กว้างเกินสูง
สิตึกอีกบาทนี้เนาะ
อืมใช่ไหม ยังบุลงแหกัน ถูกอยู่ถูก
ตึกอีกเนาะบัดนี้จักสิได้บ่ได้ มือจนได้จนบอด
งมมาได้ได้ได้ค่ะ
ไปงมในตีนนั่นแหละ
มันก็งมมาได้ทำไมสิ
เอาไปงมในตีน ฮะคือผูปลาปลาออกแล้ว
ออกเลย
ผู้ผู้ลกใหญ่เอาแฮมากวาด ดูแฮนะ
จะกระลุกแหมันเออ
กินแฮบ่
เออเด็กมันมันเป็นจุลุกนานนะลูก
เฮ้ยมาลุ้นกันเลยแม่สปูสิได้ปลาวะ จิกจิกตีนมัน
ต้องออกแล้ว
ออกเลยปะจ๊ะ
เฮ้ย ไอ้ฝั่งเนาะมาตึกข้างนี้บัดนี้
เพื่อว่ามันใบ
อยู่บงนี้แหละปลาคอใหญ่อะ
เออที่อยู่บนเก่ามาลูก
บัดนี้แม่ก็ลงไปงมแล้วบัดนี้ <laughs> ลูกก็อยู่เทิงน้องบัดนี้
นี่เขาหอยเอา
หอยบ้าก็จ้ะ เบิ่งคนงมเนาะ
บนเก่า
ตึกบอนเก่ากับปลาอยู่บ่อนเก่าเลยสะ คือสิ งมแม่คือสิได้โดดใส่โดดใส่เนาะ
<laughs> ตากูงง
ปลาหาไปปั๊บเพิ่นงมแหว่าสิ ฮะ ปลานะ
อ๋อ
อุ้ยตัวฮะมันนี่ยายเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่ได้ปลาปลาใหญ่อีหลี พ่อแม่พี่น้องพ่อเลยวันนี้
ไม่ได้ แม่จับตัวหนึ่ง
แม่จับตัวนั้น
สาม ได้สาม
เพิ่นงมบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง มัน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 เอาเบิดนี่
โอ้ย
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้สาม
ได้สามโตบัดเดียวเนาะ นั่นแหละ
ล่าง มามาเอาออก ปรีออกไปแล้วลูกเอ้ย
มาบัดนี้ มาสิเอาเนาะ งมได้แต่ว่าบ่ได้ปลา มานมานมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ อืม
ไปเป็นหมู่คือกันเนาะ
อืม
ปลานี่แหละปักมือกูฮะ
ปลานี่แหละปักมือ
ปักเต็ม
นี่ได้สามตัวเต็มๆเลยนี่ มามาสิล้างเองน้องเฮนี่ งมปลาได้ได้ว่าบ่เห็นปลาเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว เอาอีกนิดนึง โน่บัดนี้ ลูกตึกแฮแม่เป็นคนงม <laughs> ตึกแฮมิติใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มันตึกแล้วก็สิห้ามเอาเลยได้ไหม
นั่นเลยเลยเลย
ไม่ใช่
เอานี่ได้เขาเอางะนะ ต่อไม้นะคะ
คุยกับตึกเสียต่อใหม่เลย ตึกกับโนปลาเห็นปลาไปเลยทีเดียว
อันใดๆมันออกแล้วยุ่ยเลยมาหันนะ
ไม่ใช่ ปลา
ก่อเลย
โอ้โหโอ้ยยำดีนะสิได้โอ้โห
นี่ในตึกก่อนนี่
มาลุ้นกันว่าสิได้ยังไง ห้าวขึ้นเลย พอได้ปลาสามโตนะเธอหนึ่งคนเศร้าเลยเพื่อนละ งมดอกเพื่อนละ
นี่กลัวขวบมันมันตายอยู่นี่ นี่คือแปลงมันมาดิ่งมันนะคะ
บ่ได้ยัง ออกแล้ว
แล้ว
ออกเลยปะ
ออก ปวดมันออกนะ
ออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยปลานะ แต่เป็นลูกปลา ออก
ออกนะคือตรก
อ๋อ หลุดแล้วมันเรื่องแฮได้ ปลาออกแล้วไปเลยเลยให้ยืนบังกล้องจัง
หลอกที่ขัง
ปวดต่อไม่เลยได้ รุ่นรุ่นเลยยายสิลงงมแล้วบัดนี้
เลิกแล้วนะ
เลิกทะเล งมเปิดว่า
เลิกที่ออกแล้วนะ
อ่านปลาออกเลย มือยายอันนี้ไม่แต่เห็ดปลาออก
มือกินนะ
มืออยากกินปลา
อย่างเดินกับปานัน
ปัญญานปีงกับปานนั่นเนาะไปไปดอกเดี๋ยวไปจะดึงขึ้นมาแล้ว
เลิกได้
แล้วก็เอาขึ้นมาซะ เขามีปลาก็ออกเบิดนะสาเพิ่นดึงกันเนาะ เมื่อกี้นี้สปูก็ยังเห็นปลาออกเนาะ ปลานิ้นน้อย สั่นออกบัดนี้สิลงไปเอาปลาน้ำแม่ได้พ่อแม่พี่น้อง
เอาทำไมเอาให้ได้ อืมไปทำบ้านค่ะ
รุ่นเนาะว่าสิได้บ่ได้
ได้ปกติ
ปลากระเดิดนิดหน่อย กินนี่สปูหวานเฮ ถือปลาเนาะให้แม่งมเนาะ จิกตีนมันเด้อปลาสิออกทางตีน
มันจะเหนื่อยแน่มั้ย
ลงงมลงงมมันงมจอเพโลดมันตีนเพิ่นบ่ได้จิกเนาะ รุ่นก็ว่าสิได้หรือบ่เนาะ ได้ปลาขอใหญ่นะกว่าเนาะสิเอามาเฮ็ดส้มนี่
อืม
ตึกแหเนาะบ่แม่นของง่ายเนาะเพื่อสิได้เนาะ มือก็จนแบบว่า เปลี่ยนสีไปเลย
ไม่ใช่นั่นนะ
ในใจหน้านางบ่ละอยู่ในหันแล้ว ห้าวขึ้นมาห้าวขึ้นมาเขาบ่เห็นเลยกะ
อ๋อมันก็
งมเบิ่งก่อนเพิ่นละ <laughs> ขากล้องกำลังงงแงง นี่ ลูกตึกแม่งม เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้คลิปสปูก็ได้หยุดไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพอกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง